สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องอนุบาล3/2ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนัทในช่วงกิจกรรมเกมการศึกษา ครูนัทนะคะก็จะให้เด็กนะคะได้ฝึกทักษะอนุกรมภาพ ภาพต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกสมองโดยกิจกรรมเบิร์นกิม โดยที่จะให้เด็กๆนะคะ นับ1ถึง10 ให้เด็กๆทำรูป L แล้วก็รูปมือจีบแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาค่ะ โดยนับ1ถึง10 นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ คุณครูนัทให้เด็กๆนะคะได้ไปทำใบงานชุดกิจกรรมที่2กันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยชุดกิจกรรมที่2กันเลยนะคะเด็กๆ เอ๊ะแต่ชุดกิจกรรมที่2มีกี่ข้อเอ่ย 2ข้อนั่นเองค่ะ คำสั่งบอกว่าไงคะเด็กๆ ให้นักเรียนระบายสีในช่องถัดไปให้ถูกต้องใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ รูปภาพอะไรคะ รูปตัวทากนั่นเอง และตัวทากที่เด็กๆได้ระบายสีลงไป มีรูปทรงอะไรคะ รูปทรงกลมนั่นเองค่ะเด็กๆ และคุณครูนัทก็ได้กำหนดสีต่างๆไปใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สีแรกที่คุณครูนัทกำหนดคือสีเขียว สีต่อไปคือสีอะไรคะ สีแดง และสีในช่องต่อไปล่ะคะ สีอะไรเอ่ย สีเหลือง และในช่องถัดไปล่ะคะ เป็นสีอะไร สีเขียว และในช่องถัดไปล่ะคะ สีแดง และในช่องถัดไปล่ะคะ สีเหลือง เด็กๆลองดูสิคะ ว่าเหมือนกันไหมเอ่ย เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ สีเขียว แล้วก็ตามด้วยสีแดง และก็ตามด้วยสีอะไรคะ สีเหลือง เราก็ระบายสีแบบนี้ไปจนถึงสุดท้ายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ใครทำถูกบ้าง ยกมือให้คุณครูนัทเห็นเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยข้อที่2กันเลยค่ะ คุณครูนัทให้เด็กๆนะคะ ได้ระบายสีในช่องถัดไปให้ถูกต้อง เด็กๆทำได้กันไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูนัทจะขึ้นเฉลยดังนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ใครทำถูกบ้างข้อที่2 เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ ผลงานของเด็กๆนะคะ ก็ได้เอาออกมาโชว์ให้เพื่อนๆ และก็คุณครูทุกท่านได้รับชมด้วยนะคะ ต่อไปเราเข้าสู่กิจกรรมฝึกทักษะ อนุกรมภาพ ภาพต่อเนื่องกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูข้อที่1กันเลยค่ะ ครูนัทก็จะมีวงกลม สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ตึ๊ด เอ๊ะ เด็กๆจะตอบข้อไหนคะ กอไก่ วงกลม ขอไข่ สี่เหลี่ยมค่ะ ใช่แล้วค่ะ วงกลมนั่นเอง เด็กๆก็ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่2นี้จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อวานที่เราได้เรียนรู้ไป
แบบรูป ความสัมพันธ์ลักษณะของสี
เด็กๆลองสังเกตดีๆนะคะ ก็จะมีลูกศรชี้ไปทางด้านบนและด้านล่างสีชมพู ลูกศรชี้ไปทางด้านบนสีฟ้า และชี้ไปทางด้านล่างสีฟ้า ต่อไปลูกศรชี้ไปทางด้านบนสีชมพู และต่อไป ก็ตืด ตืด ว่าง2ช่องเลยค่ะเด็กๆ และถัดมาก็คือจะเป็นลูกศร ชี้มาทางด้านล่างสีฟ้านั่นเองค่ะ เด็กๆจะตอบข้อไหนคะ ระหว่างลูกศรชี้ไปทางด้านล่างสีชมพู ลูกศรชี้ขึ้นสีฟ้าค่ะ ขอไข่ ลูกศรชี้ลงมาสีฟ้า ลูกศรชี้ขึ้นสีชมพูค่ะ เด็กๆจะเลือกตอบข้อไหนนะ เด็กๆบางคนยังนึกไม่ออกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบค่ะ รูปแรกก็คือลูกศรชี้ไปทางด้านบนสีชมพู และลูกศรชี้มาทางด้านล่างสีชมพูใช่ไหมคะ ต่อมาก็เป็นลูกศรชี้ไปทางด้านบนสีฟ้า และต่อมาก็ชี้มาทางด้านล่างสีฟ้าเหมือนกัน และต่อไปก็ ลูกศรชี้มาทางด้านบนสีชมพู และถัดไปล่ะคะเด็กๆ จะ นำลูกศรชี้มาทางด้านไหนคะ ด้านล่างนั่นเองค่ะ สีอะไรเอ่ย สีชมพูใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ต่อมา ก็ว่างอีกแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าลูกศรชี้มาทางด้านล่างสีชมพูแล้วต่อไปจะเป็นสีอะไร ชี้ไปทางด้าน บนนั่นเอง สีอะไรคะ สีฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ เราควรตอบข้อไหนคะเด็กๆ กอไก่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ตืด สามเหลี่ยม กอไก่ สี่เหลี่ยม ขอไข่ สามเหลี่ยม ช่องว่างที่หายไป เด็กๆควร เลือกข้อไหนคะ ระหว่างกอไก่ สี่เหลี่ยม ขอไข่ สามเหลี่ยมค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องเป็นขอไข่ สามเหลี่ยมนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมการศึกษาอนุกรมภาพ ภาพต่อเนื่อง เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนัทจะมอบหมายชุดกิจกรรมที่ 3 นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพหรือวิดีโอ ในขณะที่ทำกิจกรรม สำหรับวันนี้คุณครูนัทต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย